สวัสดีครับ ผมแสบซ่านะครับผม วันนี้จะพามาเก็บเห็ดครับผม ไม่ได้เข้ามาหลายวันครับ เห็ดจะเน่าหมดอยู่แล้วครับผม ครับผม ขาวเลยครับ นะครับ เก็บกันครับผม จะเน่าหมดอยู่แล้วครับผม ให้ขาวเลยครับ โหเน่าไปก็เยอะเลยครับ เสียดายมากเลยครับ ไม่ได้เข้ามาครับผม คิดว่ายังไม่ออกครับ เดี๋ยวผมเก็บก่อนครับผม เห็ดโคนใหญ่ครับ ดอกใหญ่ครับผม โอ้ เดินมาเน่าไม่ใช่น้อยเลยครับ คิดว่ายังไม่ขึ้นครับผม พลาดเลยครับ ปีนี้ แต่ก็ยังพอได้กินอยู่ครับผม สองดอกสามดอกครับ ยังพอได้กินอยู่ครับผม เจออีกสองดอกครับผม มาช้าไปครับผม หาเห็ดเจอรังมิ้มรังผึ้งครับผม เห็ดจะเจอครับ แต่เน่าหมดครับผม พลาดเลยครับ ปีนี้ คิดว่ายังไม่ขึ้นครับผม เพราะทุกทีมันขึ้นช้าครับ ปีนี้ทำไมขึ้นไวไม่รู้ครับที่เนี่ย เดี๋ยวผมจัดการรังนี้ก่อนนะครับผม สรุปครับผม ได้เห็ดโคนใหญ่ เห็ดโคนปวกครับผม ได้พอแกงครับ ได้ผึ้งมิ้มอีกหลังครับผม พอได้กินครับวันนี้ ครับผม ผึ้งมิ้มครับผม ลังครับ เห็ดโคนถุงนึงครับผม ได้แกงแล้วครับ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ